ที่นี้คือห้อง ควบคุม ระบบไฟ ของ สถานภาวนา หรือภาวนาสถานวิปัสสนาปราสาทอินแต่ง ตำบลภูแลนคาอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวันโกน คือวันขึ้น 14 ค่ำ ช่าง ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ก็เริ่มติดตั้งในวันที่ 4 ตุลาคม วันนี้ก็วันที่ 6 ใช้เวลาติดตั้งโครงสร้าง แผ่นก็ 2 วัน วันนี้วันที่ 3 ก็เดินระบบไฟ ถือว่าเป็นวันสุดท้าย นี่คือ รูปร่างของระบบ ทั้งหมดเป็นอินเวอร์เตอร์ขนาดใหญ่ ทั้งหมด
12 กิโลวัตต์ใช่ครับ
12K นะ วิธีบำรุงรักษาทำยังไง
วิธีบำรุงรักษา ส่วนระบบพวกนี้แทบไม่มีอะไรเลย จะมีแค่ตัวอินเวอร์เตอร์ที่จะมี ถ้าไม่ใช้เป็นแปรงสีฟันเก่าก็ถอดตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นออกมา
มาดูหน่อย
ครับมันจะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่น2แผ่น
มาจะให้ลูก
ถ้าทำดูแลบ่อยๆก็ใช้แปรงสีฟันเก่าปัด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 ออก ไม่ให้มันบังรูระบายอากาศครับ แต่ว่าถ้านานๆปัดแล้วมันไม่เกลี้ยงไม่สะอาดก็ใช้ไขควงไข
ทั้งสองแผ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ2แผ่นเลย เอาออกไปซักน้ำแล้วก็ตากให้แห้งก็ได้ครับ แล้วค่อยเอามาใส่
ตัวนี้จะเป็นตัวกรองฝุ่นใช่ไหม
ใช่ครับพัดลมจะดูดลมผ่านช่องนี้ระบายออกฝั่งนู้น
สิ่งที่ควรระวัง
สิ่งที่ควรระวังอันนี้ก็จะมีพวกมด
มดที่สำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับ มันจะมีตัวแบตเตอรี่กับตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบมด ตัวแบตเตอรี่มันจะมีวงจรควบคุมด้านใน
คือมีห้องเก็บของไปด้วยหรือเราต้องป้องกัน
ถ้า บางที่เขาจะใช้เป็นชอล์กขีดอะครับ
อ๋อ
ชอล์กขีดกันมด
จะเอาโรยรอบไว้เลย
ก็ขีดวน ใช่ หรือไม่ก็ถ้าป้องกันแบบ ชัวร์ๆก็เป็นไบกอนสูตรติดทนนานนะครับ คือฉีดกำแพงฉีดวนเครื่องแล้วก็ฉีดที่พื้น ฉีดแบบชุ่มๆเลยครับ พอได้กลิ่นเขาก็จะไม่ค่อยเข้าใกล้
อืม
ขอยา
อันนี้คือตัวควบคุม
อันนี้เป็นชุดควบคุมข้างล่างเป็น DC ข้างบนก็จะเป็นฝั่ง AC
ถ้าเทียบกับไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ3 เฟสหรือเปล่า
ประมาณ3เฟสไหมมันเป็น single phase อะครับ เป็นเฟสเดียว แต่ว่ากำลังของเครื่องเขาก็จะผลิตออกได้ ถ้าในภาค off grid เลยก็จะผลิตให้ใช้ได้แบบต่อเนื่องก็อยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 วัตต์ อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย
คืออย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีระบบเดียวใช่ไหม คือ single phase
มัน three phase ก็มีครับ
three phase ก็มี
ใช่
มันแตกต่างกันยังไง
มันแตกต่างกันยังไงล่ะครับ มันขึ้นอยู่กับระบบไฟฟ้าเดิมของตามบ้านมากกว่า
อืม
อ่า
แต่ทีเนี้ยทำไมเราไม่ใช่ติดตั้งแบบซิงเกิลที
แบบ three phase เหรอครับแบบ three phase ถ้าติดเป็น off grid เนี่ยหนึ่งเลยคือต้นทุนของอินเวอร์เตอร์เนี่ยจะสูงใช่สูงโดยใช้เหตุ
สูงขึ้น อืมอืมอืม
อ่า เพราะว่าบ้านไฟเดิมของเรามันเป็นซิงเกิลอยู่แล้ว ครับ แต่ถ้าเป็น ไฟเป็นสามเฟสอยู่แล้วเนี่ยถ้าเราจะติดเป็น off เป็นสามเฟสก็ติดได้ อ่า ตัวในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์มันจะแพงกว่ากันประมาณ2 เท่าครับ
อ๋อก็ถ้าสมมติว่าเท่านี้ ถ้าเพิ่มเป็นซิงเกิลเป็น
ครับ
three phase มันต้องเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อ่า ตัวอินเวอร์เตอร์ก็ประมาณเพิ่มเฉพาะตัวอินเวอร์เตอร์ประมาณเป็นเกือบแสน
ครึ่งหนึ่งเลย อื
แล้วก็อุปกรณ์ควบคุมพวกนี้ก็จะเปลี่ยนหมดเลยก็จะมีเพิ่มเติมไปอีก
ม คือตอนนี้เรา <coughs> โดดมาใช้เฉพาะ โซล่าอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับในวันที่จัดงานหรือว่ามีการใช้ไฟแบบเยอะๆมากๆกลัวจะเกินกำลังอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็สามารถใช้เป็นระบบที่เอาการไฟฟ้าเข้ามาร่วมกับโซลาร์ได้
คือตอนนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้การไฟฟ้าเลยอ่ะ
ครับถ้าไม่ใช่
ยกเลิกเลย
ยกเลิกเลยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะเดี๋ยวเวลาที่จัดงานหรือว่าแบบมีคนมาเยอะๆมีการใช้ไฟเยอะๆเนี่ยเผื่อ มันใช้เกินต่อเนื่องเกิน7,000 ถึง 8,000 วัตต์เนี่ย ก็ มันจะทำให้อินเวอร์เตอร์มันรับไม่ไหว
อืม
ก็แนะนำในช่วงที่มีงานอ่ะจะเปิดเป็นระบบ เป็น on grid on grid เนี่ยคือการใช้งานคือมีการไฟฟ้าเนี่ยเป็นสำรอง โซลาร์เป็นหลัก เวลาที่เราใช้สมมุติว่าเราใช้ไฟอยู่ 9,000 วัตต์ ถ้าโซลาร์เซลล์ผลิตให้เราอยู่ประมาณ 8,000 วัตต์ มันก็จะเอาการไฟฟ้าเข้ามาช่วยอยู่อีก 1,000 วัตต์
คือตอนนี้ การไฟฟ้า เราใช้ติดตั้งระบบใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ
ถือว่ามันพอเพียงละตัวเนี้ย
อ่ะใน
ไฟฟ้าที่มันวิ่งมาของการไฟฟ้าก็ถือว่า
ครับ มันเอาไว้สำรองดีกว่า
สำรองเฉยๆ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะไม่มีเป็นศูนย์ไปละ
ไอเป็นศูนย์เนี่ย ของที่เราอ่ะไม่ได้ใช้เป็นศูนย์แน่นอน แต่ว่าในกรณีที่ผมบอกอะว่าถ้ามันรั่วหรือว่ามันไปช็อตกันอยู่ที่ตามระยะระหว่างทาง อันนั้นอ่ะมิเตอร์เราจะไม่มีทางเป็นศูนย์เพราะว่ามันจะไหลลงไปในดิน
คือตอนนี้ก็แสดงว่า มันก็อาจจะเสียค่าไฟอยู่ หรือเปล่า
นิดๆหน่อยๆ ครับ
ถ้าไฟไม่รั่วเลย
ใช่
มันอาจจะ
ถ้าไฟไม่รั่วเลยส่วนใหญ่ถ้าไฟไม่รั่วเลยนะครับ จะอยู่ประมาณ70 ถึง 100 70 ถึง 100 บาทต่อเดือน ในกรณีที่เราไม่ค่อยได้ใช้เลย มันอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆมันเป็นค่าความสูญเสียของตัวมิเตอร์
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดระบบนี้ใช้แล้วปุ๊บ ค่าไฟยังอยู่ที่ประมาณ เป็นพันหรือว่า อยู่เกิน500ขึ้นไปอะไรครับอันนั้นมีความผิดปกติแล้วก็ต้องให้ช่างไฟเดินไล่เช็คสายเมนลงไป หาตัวหม้อ
คือที่โครงการเราที่จะดึงไฟขึ้นมานะ มันจะเป็น3เฟส มันจะเป็น3เฟส
ครับ
อันนั้นจะยังไง
เลือกซิงค์เป็นบางเฟสได้ครับ
แต่ถ้าเราไม่ต้องการใช้ระบบไฟฟ้าเลยอ่ะ
ครับ
ตัดขาดจากภูมิภาคเลยอ่ะ
ถ้าตัดขาดเลยเนี่ย ถ้าความต้องการในการใช้ไฟเราไม่เกินตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถทำได้เลย
ทำได้เลย
ใช่เพราะว่าหลายๆที่ที่เป็น off grid ล้วน ก็มีที่ทำกัน
คือตอนนี้โอเค เราใช้ค่าไฟเดือนละ 5,000 บาท
ครับ
เอาตีประมาณ 5,000 บาท ตัวนี้มันสามารถลดลงได้ประมาณเท่าไหร่ ชุดเนี้ยชุดของเราตอน
คุมอยู่เลยครับ
คุมอยู่เลย
ใช่ปกติแล้ว 12K จะลดค่าไฟประมาณ 7-8 พัน
เราก็ถือว่าคุมได้เลย
ใช่
ก็อาจจะ
มันจะมีแค่ช่วงอย่างที่ผมบอกอะช่วงที่มีงานเราใช้ไฟเยอะๆบางทีแบบหม้อหุงข้าวหลายๆใบมีพัดลมมีอะไรพร้อมๆกันเงี้ยครับอันนั้นเราอาจจะต้องมีการพึ่งการไฟฟ้าบ้าง
คือตอนนี้ที่เช็คดูในไฟที่เราใช้อยู่เนี่ยมันยังเอาอยู่ไหม
ถ้าณปัจจุบันตอนนี้ก็คือเหลือๆใช่ครับ
เหลือใช่ไหม สามารถติดตั้งอะไรเพิ่มเติมได้
สามารถติดตั้งอะไรเพิ่มเติมได้ ต้องดูว่าหลวงพ่อจะใช้อะไร
เช่น อย่างเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ย
<laughs> เครื่องทำน้ำอุ่นใช้ได้แต่ว่าก็ ไม่แนะนำให้เปิดพร้อมกัน ถ้ามีหนึ่งเครื่องได้
ทีนี้มันเหลือประมาณเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
มันบอกเหลือแบบนั้นไม่ได้ครับเพราะว่าในการใช้ไฟของเราทุกๆอย่างที่เรามีไม่ได้ใช้พร้อมกัน
ถ้าเอาละสมมติเราใช้พร้อมกันณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ในค่าไฟประมาณเนี้ย มันยังเหลือเท่าไหร่
มันยังเหลือเท่าไหร่ก็น่าจะ เหลือสัก ถ้าในช่วงกลางวันที่ผมดูนะ น่าจะใช้ไฟอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 3,000 วัตต์ ก็จะเหลือให้ standby อยู่ประมาณ 5-6,000 วัตต์
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่
ใช่ยังเหลือเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้ามีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่ามีการหุงข้าวหม้อใหญ่เวลาที่คนมาเยอะอันนั้นอ่ะมันก็จะโดนบั่นทอนลงมาเรื่อยๆเพราะว่ามันต้องมีพลังงาน อยู่ 6,000 วัตต์ เครื่องนี้มันจ่ายให้เรา12 6,000 ชาร์จจนกว่าแบตจะเต็ม พอแบตเต็มแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แบตจะเต็มประมาณสักบ่ายหนึ่งบ่ายสอง พอบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วเนี่ยพลังงานจะไม่ถูกดึงมาที่แบตแล้วเราก็จะใช้เท่าไหร่เราใช้ได้เลยแต่ว่าให้อยู่ใน limit ของเครื่อง
อันนี้เรา เราจะเช็คได้ยังไง
ดูที่หน้าเครื่องก็ได้ครับ
ดูที่หน้าตรงนี้
กำลังใช่ จะมีบอกเดี๋ยวระบบเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวผมอธิบาย
แล้ววันหนึ่งข้างหน้าเราต้องการ
ฟัง
ไม่ใช้การไฟฟ้าเลย
จริงๆตอนนี้ไม่ใช้เลยได้แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเวลาที่เรามีความต้องการในการใช้แบบเยอะๆมากๆเราควรเอาไว้สำรองไว้ดีกว่า
อ๋อ อืม
ครับผม
คือมันอาจจะเกิด ปัญหา
ใช่ <laughs> คือตอนนี้ถ้าไม่ใช้เลยอ่ะได้ชัวร์ๆแน่นอนถ้าเกิด หลวงพ่อลองเดือนแรกก่อนว่าเดือนแรกเนี่ยเราไม่ได้ใช้เลยเนี่ยค่าไฟมันมีการ over ไหมถ้ามีการ over สายรั่วหรืออะไรเงี้ยถ้าจะไม่ไปเช็คสายอีกหนึ่งทางก็คือให้ช่างไฟถอดสายที่จุดมิเตอร์ออก ถอดลอยไว้ก่อนก็คือเรายังไม่ใช้แต่ว่าเอามิเตอร์ไว้เวลาที่มันเกิดปัญหาหรือว่าเรามีงานมีความต้องการใช้ไฟเยอะๆจริงๆเราค่อยให้ช่างไปใส่ให้ อันนั้นมันก็จะตัดปัญหาที่มันรั่วลงดิน
อืมอืมอืม
ครับ
คือตอนนี้เราสามารถ ถ้ามันระบบทำงานเรียบร้อยแล้วเราสามารถไปกดสายตรงนี้ออกได้ก่อน เพื่อทดลอง
กดได้ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่ามันจะยุ่งยากตรงที่ว่าถ้าเกิด เราจะใช้ไฟมันต้องมีคนไปใส่ให้อย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่รั่วผมแนะนำคาไว้เหมือนเดิมก็ดีกว่า
ที่เช็คดูมันไม่รั่วใช่ไหม
มันมีรั่วอยู่แอมป์กว่าๆ ครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูตอนที่พวกผมตัดระบบหมดแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเดี๋ยวพวกผมต้องไล่เปลี่ยนจัมเมนใหม่
เพราะในกรณีที่เขา ต้องการใช้100%เลย
ครับ
แต่ถ้าว่าที่เนี้ยต้องการใช้100%เลยมันต้องลงทุนอีกประมาณเท่าไหร่
100%มันไอ้คำว่า100%เนี่ยมันต้องดูว่าเราต้องการจะเผื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าไว้เท่าไหร่อะไรบ้าง
อืม
อย่างของหลวงพ่อ ช่วงมีงานคิดว่าจะมีพวกเครื่องไฟพวกอะไรเหมือนวัดทั่วไปไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีถ้าไม่มีเนี่ย ถ้าเป็นพวกหม้อหุงข้าวในครัว ถ้าจะเอาจบๆเลย อีก 6K ก็น่าจะอยู่หรือไม่ถ้าจะเผื่อเหลือไว้เพิ่มอินเวอร์เตอร์เป็นตัวใหญ่ไว้ก็เป็น 12K ก็ได้
อันนั้น
แต่ว่าณตอนนี้ผมว่า
ก็จะอันนั้นเพราะว่า
มันยังพออยู่
ก็ต้องหมดปัญหาเลย
ใช่ <laughs> หมดปัญหาเลย มันก็จะมี ช่วงที่อาจจะแบบระบบมีปัญหาหรือว่าอย่างเงี้ยเราอาจจะมี
อืมอืม
standby เป็นเครื่องปั่นไฟไว้ standby สักตัวหนึ่งอย่างนั้นก็ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะไม่พึ่งการไฟฟ้าเวลาที่ไฟดับหรืออะไรเงี้ยเราสามารถเอาเครื่องปั่นไฟมาต่อเข้าแทนการไฟฟ้าก็ได้ ถ้าหลวงพ่อจะแบบไม่คิดจะพึ่งเลยครับ
ใช่ไม่คิดจะพึ่ง
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเครื่องปั่นไฟ ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่งได้
เพราะมันลงทุนสูงมากเราดึงขึ้นมา
ใช่ครับน่า จะมีหลักล้าน
อันนี้เราลงทุน ถ้าโอกาสข้างหน้า เราก็อาจจะ ทำ อีกสักชุดหนึ่งแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทีเฟสใช่ไหม
ครับ ใช่ไม่จำเป็นครับ ที่การไฟฟ้าเขาจะเอา three phase ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า ดูแล้วเขาน่าจะลงหม้อแปลงให้ใหม่ ก็จำเป็นที่จะต้องเอา three phase ขึ้นมาเพื่อที่จะลงหม้อแปลง เพราะว่าไฟข้างล่างเช็คแล้วมันก็ยังตกอยู่แสดงว่าความต้องการในการใช้ไฟด้านล่างเนี่ยเยอะกว่าตัวหม้อแปลงแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาฝืนให้เราดึงขึ้นมา มันก็ยังคงตกอยู่เหมือนเดิมแล้วมันจะเป็นปัญหากลับไปที่เขาว่าเราลากไฟขึ้นมาใหม่แล้วทำใหม่แล้วทำไมไฟยังตกอยู่ แต่ว่าถ้ามาเป็นสามเฟสปุ๊บมันจะจบเลย
แต่ มันก็จะช่วยกันมาทั้ง มาเยอะว่างั้นเถอะไฟก็มา
โวลต์มันจะเยอะกว่าครับโวลต์จะสูงกว่าไฟเดินทางได้ไกลกว่า
ไอ้ที่มันดังขึ้นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันที่
ทำงานตามอุณหภูมิครับ
อ๋อถ้าอุณหภูมิสูงมันก็จะ
ใช่จะเร่งพัดลม
โอเค
พออุณหภูมิเขาเย็นลงเขาก็เบา
อ่ะทำงานต่อลูก
ครับผม
นี่ก็คือ ระบบไฟฟ้านะช่วงนี้ก็ถือว่าเราสามารถเป็นศูนย์ได้ ถ้าเราทำตามที่ช่างเขาแนะนำ ก็ถือว่า คือใจหลวงพ่อเนี่ยไม่ต้องการพึ่งการไฟฟ้าเพราะ มันค่าใช้จ่ายสูง และค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งในอนาคตถ้าเกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆเนี่ย ระบบนี้รองรับได้ แล้วเราก็สบายใจไม่ต้องไปหาค่าไฟเดือนหนึ่งเท่านั้นเท่านี้ มันก็จะเป็นภาระหรือว่าเป็น บางทีญาติโยมก็อาจจะมองในทางที่ไม่ดีขึ้นมาได้ทั้งๆที่ว่าการทำบุญด้วยไฟฟ้ามันเป็นอานิสงส์สูงมากนะ เราก็จะอยู่แบบ พอเพียงแหละ บางอันบางอย่างเราก็จำเป็นต้องลงทุน ซึ่งระบบนี้ก็ ถือว่าอาจจะทำให้ สบายใจขึ้นได้ หลวงพ่อไปอยู่ที่ไหนก็อย่างนี้แหละคือพัฒนาทุกที่ เพื่อให้คนมาภายหลังก็สะดวกขึ้น เพราะเราอยู่บนเขา ไฟก็จะเกิดปัญหา ตามที่ช่างเขาพูด มันก็แน่นบางทีก็โอ้โหเป็นแสนเป็นพันหลายพันเกือบหมื่นทั้งที่ ใช้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนั่นคือไฟมันโหลดไฟมันลงดินไฟมันรั่วไหลเพราะมันขึ้นมาตามป่า แต่ถ้าเราจะดึง ขยายเขตเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเยอะอยู่ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ยก็เกือบกิโล หม้อแปลง ค่า ระบบต่างๆ ก็อาจจะหนักอยู่ ก็จึงพยายามหาทางออกด้วยการใช้ระบบโซลาร์เซลล์ อันนี้ ก็จะได้สบายใจไประดับหนึ่งเนาะ โอเค สาธุสำหรับญาติโยมที่ จะร่วมบุญกันเข้ามาในอนาคต ก็อาจ <coughs> ก็ตั้งใจแล้วแหละ คงจะต้องเพิ่มอีกชุดในอนาคต แต่เราลองใช้ชุดใหญ่นี่ชุดนี้ก่อน ถือว่าชุดนี้ก็ถือว่าชุดใหญ่ 12K เนี่ยก็ถือว่า โอเค สำหรับ สถานที่เล็กๆของเรา ส่วนแสงไฟกลางคืนก็จะใช้แบบหลอด โซล่าเข้ามาช่วย แต่พยายามประหยัด พลังงานให้มากที่สุดเนาะ เจริญพร